ครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับกับมณฑลพระเครื่องเนาะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนื่องจากติดธุระ ก็ไม่มีโอกาสได้ลง คลิปเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเวลาครับ ก็มีพระมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะๆได้ชมกันก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะๆครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามเนาะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าคลิปต่อๆไปผมมีพระหรือมีวัตถุมงคลอะไรมานำเสนอให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมก็มีพระมาหนึ่งองค์ครับ เนาะมีพระมาหนึ่งองค์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้าๆได้ชมกัน เรียกถูกหรือไม่ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆคนไหน รู้ ก็ แคปหน้าจอมาบอกได้ครับว่าพระองค์นี้เขาเรียกว่าพระอะไรที่ผมจะเรียกก็คือสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหม หรือเขาเรียกกันว่าสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย อันเนี้ยผมก็ไม่ทราบนะว่าเขาเรียกยังไงกันแน่เพราะผมน้องใหม่ครับ ก่อนอื่นก็มาชมภาพกันเลยครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับชมไปพร้อมๆกันเนาะนี่ครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย หรือสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหม นี่ครับอันนี้คือด้านข้างเนาะเพื่อนๆพี่ๆนะดูไปพร้อมๆกันครับอันนี้คือด้านข้าง และอันนี้คือด้านล่างครับด้านล่างขององค์พระเนาะ ด้านล่างขององค์พระนี่ และนี่คือด้านหลังครับ ด้านหลังขององค์พระนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือที่ผมได้มาเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้มา2วันแล้วแต่เพิ่งจะมีเวลาได้ลงวันนี้เนื่องจากไม่ว่างเนาะ ก็ดูไปพร้อมๆกันพิจารณาไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับอันนี้คือด้านข้างเนาะ กล้องผมอาจจะเบลออาจจะไม่แจ่มเนาะเพื่อนๆพี่ๆนะเนาะพอดูได้ครับก็ดูกันไปเนาะ คืออยากจะเอามาให้พี่ๆนะได้ดูกันก็เลยเอามานำเสนอ นี่ แจ่มๆครับ ชัดๆเนาะ หากพี่ๆนะคนไหนสนอกสนใจครับอยากจับจองอยากเป็นเจ้าของอยากเก็บไว้สะสมเนาะก็ทักมาพูดคุยได้ครับแคปหน้าจอมาคุยกันได้ครับหรือจะโทรมาก็ได้ครับ 0972149856 ครับเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเนาะ แคปหน้าจอพูดคุยกันได้ครับสอบถามได้ สำหรับพี่ๆนะคนไหนรู้นะว่าพระองค์นี้เขาเรียกว่าอะไรแน่ ระหว่างสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย หรือสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมนี่ ก็ทักมาพูดคุยกันได้ครับแคปหน้าจอมาพูดคุยแคปหน้าจอมาบอกกันได้ครับ นี่คือด้านล่างครับด้านล่างขององค์พระเนาะ อันนี้คือด้านล่างขององค์พระ อันนี้คือด้านหลังขององค์พระด้านหลังของสมเด็จ เนาะ เห็นไหมครับ มวลสารพอดูได้ครับ เนาะมวลสารพอมีให้ สะดุดตา อันนี้คือด้านข้างครับ แห้งๆเลยครับด้านข้างด้านหน้านี่อันนี้ด้านหน้า เห็นไหมครับ เพื่อนๆพี่ๆนะคนไหนสนใจครับ แคปหน้าจอพูดคุยกันได้ครับสอบถามกันได้เนาะ อันนี้คือด้านข้างนี่ ดูกันครับพิจารณาไปพร้อมๆกัน อันนี้คือด้านบนเนาะอันนี้คือด้านบน สนอกสนใจครับสอบถามกันได้เนาะพูดคุยกันได้ กับสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหม หรือสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย ผมก็เรียกไม่ถูกครับเพราะผมน้องใหม่เพิ่งเข้าสู่วงการไม่เท่าไหร่เอง เนาะ แล้วก็เพิ่งได้พระองค์นี้มาได้2 วันแล้ว ก็มีเวลาวันนี้นะครับก็เลยมานำเสนอเอามาลงให้พี่ๆเพื่อนนะได้ดูกันเอามาลงให้เพื่อนๆพี่ๆนะได้ชมกันเนาะเผื่อมีใครสนอกสนใจเผื่อมีใครเสาะแสวงหา อยากเก็บไว้สะสมเนาะ ก็ แคปหน้าจอมาพูดคุยกันได้ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีพระให้เพื่อนๆพี่ๆนะได้ชมกันแค่องค์เดียวเนาะเดี๋ยววันหน้าถ้าผมมีพระหรือวัตถุมงคลอะไรมานำเสนอเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆนะได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ก็ ก่อนจะจากลาก็ให้เพื่อนๆพี่นะครับได้กด ติดตามกดแชร์กดไลค์เนาะ เป็นกำลังใจให้กับผมมณฑลพระเครื่องแล้วเพื่อนๆพี่ๆนะจะได้รู้ว่าคลิปต่อๆไปผมมีอะไรมานำเสนอสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายขอกล่าวคำว่าสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะทุกคนที่เข้ามารับชม คลิป ทางช่อง YouTube ของมณฑลพระเครื่องเนาะก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะทุกคนมีความสุขครับ สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ